สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับวันนี้จะนั่งฟัง Trader's Journey เฟสแรกของยอดนักเทรดชาวอินเดีย 2 คนนะครับ ก็ให้สอดคล้องกับนะอีบุ๊กเล่มล่าสุดของผมนะครับที่ชื่อว่า Trader's Journey กว่าจะสำเร็จ นักเทรดต้องเจออะไรบ้างนะครับก็ ตอนที่ผมอัดคลิปนี้อยู่ก็น่าจะจบโปรโมชั่นแล้วนะ จากลด 15% ก็น่าจะไปขายราคาปกตินะฮะก็ ถือเป็นการขอบคุณแล้วกันนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับที่ ให้ความกรุณาแล้วกันนะ บางคนอาจจะสงสารก็ได้นะ <laughs> ไปสนับสนุนอีบุ๊กของผมที่ Mebmarket นะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ เจตนาที่ผมจะทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อจะให้เล่าให้ท่านฟังว่าความจริงแล้วนะ เส้นทางนักเทรดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็ตามนะครับ ก็ล้วนจะต้องมีเฟสนะฮะ มีเฟสพัฒนาการ คล้ายๆกันนะครับ ก็อย่างที่ผมเขียนในอีบุ๊กเล่มนี้นะครับว่ามีถึง 7 เฟสด้วยกันนะครับ ซึ่งนะฮะ เฟสที่ 1 กับเฟสที่ 2 กับเฟสที่ 3 เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นเฟสที่นักเทรดส่วนใหญ่นะครับ เจอกันฮะ เจอกันแล้วก็ จะเป็นจุดที่ คนส่วนใหญ่นั้น ผ่านไม่ได้ครับผมเลยจะ นำเสนอ ข้อมูลนะครับแล้วก็อยากให้ท่าน เปิดใจนะ ไปซื้ออีบุ๊กเล่มนี้มาอ่านครับท่านเห็นความจริงมากขึ้นนะครับ ประเด็นที่ว่ามาเนี่ยผมจะมีนักเทรดอินเดียอยู่2คนนะครับ คือคุณนิชิตเมธาครับนะฮะคนนี้เขาก็ เทรดทั้งตลาดอินเดียครับแล้วก็ตลาดหุ้นอเมริกานะ เขาไปแข่ง US Investing Championship เนี่ยนะฮะแล้วก็ได้อันดับที่น่าจะเป็น7กับ9นะ คือ ปีที่ได้ ผลงานสูงสุดก็ 74% ครับนะฮะก็ถือว่าไม่เลวนะ คนนี้เขาก็เป็นติ่งฮะเป็นติ่งเป็น FC เป็นลูกศิษย์ของพี่มาร์ค มินิวนี่นะฮะ อีกคนนึงก็เป็นคุณมนัสอโรรานะฮะ ก็อินเดียเช่นกันครับคนนี้เขาก็เทรดที่ตลาดหุ้นอินเดียเป็นหลักนะครับ เอาว่าเริ่มต้นจากคุณมนัสก่อนละกันนะมนัสเนี่ยเขาก็เป็น เขาก็อยากจะรวยนะ โดยพื้นฐานนะจริงๆว่านักเทรดทุกคนแหละ เข้ามานะเราเข้ามาตลาดหุ้นเพราะความอยากรวยครับ ทุกคนอยากรวยนะฮะ แต่ น้อยคนนัก ที่จะรวยสมใจเพราะว่า ไม่เข้าใจ แล้วก็ คิดผิดเข้าใจผิดคิดว่าตลาดหุ้นทำให้เขารวยเร็วฮะ คนที่จะสามารถ ผ่าน แล้วก็บรรลุเป้าหมายนั้นจะเป็นคนที่มีความอึดฮะ มองเกมระยะยาวแล้วก็ ไม่ให้การขาดทุนหรือการหมดตัวนั้นเป็นจุดจบครับแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการ หรือว่าฟื้นคืนชีพกลับมาเป็นคนใหม่แล้วก็เป็นนักเทรดสำเร็จได้นะฮะ มานัสอโรราเช่นกันครับตอนแรกเขาก็ เข้ามาด้วย ความอยากรวยฮะเขาก็ทำกิจการหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็น เปิดร้านอาหารกับน้อง ที่ซ้อมมวยเป็นนักมวยครับ <laughs> แล้วก็ เป็น พนักงาน call center นะครับนะทำหลายอย่างแล้วก็เขาก็ติด เข้าสู่ วงการเทรดนะฮะ เพราะว่าเขามองว่าการเทรดนั้น ทำให้เขาเนี่ย ทำงานไหนก็ได้ครับแล้วก็ มีความร่ำรวยทำเงินได้แล้วก็โอ้โหนะเที่ยวรอบโลกนะฮะ มีอิสรภาพทางการเงินฮะเนี่ย เดินทางรอบโลกได้เทรดไปรอบโลกได้ผมก็อยากเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะอยากนะ ช่วงแรกของการเทรดนะฮะเขาก็ จบมานะจบมาจากมหาลัยนะก็ เริ่มต้นเทรดก็นะฮะ ขาดทุนครับ เขา เป็นนักเทรดสายเทคนิคนะครับเข้ามาก็นะฮะ เทรดไปก็ ขาดทุนมากมายครับขาดทุนมากมายนะ ยืมเงินมาเทรดฮะแล้วก็ อ้างว่าจะช่วยเขาทำเงินครับ จากนั้นเนี่ย เริ่มต้นจากเงิน5ล้านรูปีนะ สิ้นปีเหลือ 2.2 ล้านครับโอ้โห เขาก็ พยายาม แก้มือนะ พยายามแก้มือ แล้วก็เสพติดการเทรดมากครับ แต่ด้วยความที่ความเป็นมือใหม่นี่เป็นเรื่องปกตินะคือมือใหม่มักจะ กระตือรือร้นฮะ อยากจะ ทำอะไรได้มากมายครับแล้วก็ เนี่ยเขาบอกว่านะ เทรดทุกอย่างที่คิดว่าเป็นโอกาสครับทุกสัญญาณซื้ออย่าให้มีเงินสดเหลือซื้อแหลกครับ ถ้ากลยุทธ์ที่ไม่ work ก็เปลี่ยนไปใช้อันใหม่ครับเปลี่ยนไปเรื่อยครับนี่เป็นลักษณะของ System Hopping ครับเนี่ยเป็นระยะเนี่ยระยะแรกเลยฮะเนี่ยหมายความว่าเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นนักเทรด ประเทศไหนก็ตามนะทั่วโลกจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันครับคือเข้ามาร้อนวิชา System Hopping ครับเปลี่ยนไปเรื่อยก็เทรดทุกสัญญาครับทุกอย่างเป็นโอกาสครับนี่เป็นสิ่งที่เหมือนกันนะฮะเหมือนกัน แล้วก็เขาก็ ไม่มีหรอกครับจัดการความเสี่ยงครับ Stop Loss ไม่มีครับ ไม่เคารพด้วยครับนะจุดเข้าซื้อ ใช้เทคนิคครับไม่มีการแบ่งเงินซื้อแล้วก็ไม่มีแผน ธุรกิจครับ สุดท้ายก็ขาดทุนยับเยินครับแต่นะฮะ นี่คือ ลักษณะ character ของชนะคือ ขาดทุนยับ แต่ไม่ล้มเลิกครับ พยายามหางานครับ เอาเงินมาสู้ใหม่ครับเนี่ยเพื่ออยากเอาคืนครับ จุดเปลี่ยนคือ เขาเจอพี่มาร์คครับ อ่านหนังสือพี่มาร์คนะไม่ได้เจอหรอกพี่มาร์คแล้วก็ได้แรงบันดาลใจครับนะ นี่เป็นจุดเปลี่ยนเลยนะ จุดเปลี่ยนในการเทรดว่า หัวใจการเทรดคืออะไรครับการบริหารความเสี่ยงครับ ทำให้การขาดทุนเสียหายน้อยสุดครับแล้วก็ ย้ายจากตลาดฟิวเจอร์ครับ มาเทรดตลาดเงินสดครับคุมความเสี่ยงให้อยู่ใน limit ครับแล้วก็ เทรด ในแบบที่แบบพี่มาร์คเมโลมานี่ครับแล้วก็จากนั้น พอร์ตฟื้นตัวเร็วมากครับกำไรโต 120% นะใน 11 เดือนครับแล้วก็ยังเทรดกลยุทธ์นี้ต่อไปแล้วก็ ตั้งเป้าทำเงินได้ถึง 8 หลักนะฮะนี่เป็น Trader's Journey ของคุณมนัสอโรราครับคนอินเดียฮะ อีกคนหนึ่งครับ เดี๋ยวไปคือคุณนิชิตเมธาเนี่ย เขาก็ ถือว่าเก่งนะครับเพราะว่าไปแข่งขัน US Investing Championship ก็ได้ อันดับที่ 7 คือปั้นพอร์ตโต 70% ถือว่าเก่งนะครับ ถือว่าเรามากเลยฮะ เขาบอกว่านะเขาได้โพสต์ใน Twitter ว่า ในช่วงเริ่มต้นนะฮะ เขาก็ทำความผิดพลาดเช่นเดียวกับนักเทรดทั่วไปที่สามารถทำได้นะ โดยเขาแบ่ง ความผิดพลาดเขา4อย่างครับ1คือกลัวตกรถครับ2คือเสียใจกับการตกรถนะฮะ3ไม่โฟกัสไปที่ สไตล์เดียว setup เดียวครับนะแล้วก็4เนี่ย ไม่มีวินัยครับ ไม่ว่าจะ เริ่มต้นหรือจากนั้นก็ไร้วินัยโดยสิ้นเชิงวันนี้นะฮะนี่เป็นสิ่งที่ เขาทำความผิดพลาดในช่วงแรกฮะ ถ้าเราแตกเหตุผลนะ ทำไมเขาจึงผิดพลาด4เรื่องเนี่ย ผมบอกเหตุผลเดียวเลยนะคือ เขามาด้วยความอยากรวยเร็วครับเนี่ย เขาเป็น a fresh supply of loser ครับ อยากรู้คืออะไรนะครับเล่มนี้มีนะครับบอกเลยว่า ตรงฮะ <laughs> ตรงใจครับตรงใจและเป็นความจริงผมว่าหลายหลายคนอ่านแล้วโอ้ ใช่เลยกูเลยเว้ยนะฮะ นี่เป็นสิ่งที่ ก็เป็นจุดร่วม พื้นฐานนะฮะที่นักเทรดแทบทุกคนเข้ามาคืออยากรวยเร็วครับ พออยากรวยเร็วปั๊บเนี่ยก็คิดว่าตลาดหุ้นคือโอกาสครับนะคือ อยากรวยเร็วตลาดหุ้นคือโอกาส จึงขนเงินมาเทรดแบบจัดหนักจัดเต็มครับ แต่พอ เข้าเทรดจริงก็พบว่าโอ้โหฮะ โอกาสที่คิดว่าใช่ไม่ใช่เลยครับนะฮะพอโอกาส ตอนแรกนะเราคิดว่าเฮ้ย นี่เป็นโอกาสใช่ไหมพอเราพลาดเนี่ยเสียใจทีหลัง ไม่อยากพลาดครับเพราะว่าคิดว่าเป็นโอกาสไง ทำให้เนี่ย เกิดอาการนะครับเกิดอาการ overtrade ครับ overtrade เนี่ยนี่ก็ไม่เช่นกันฮะ overtrade จะอยู่ในช่วงนี้ ในช่วงของเนี่ย system hopping ครับนะพวกนี้นะความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอดฮะ นะ นี่เป็นช่วงแรกครับที่ แม้แต่ นักเทรดอินเดียก็เป็นครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่าทุกชาตินะทุกตลาด เป็นอย่างนี้ทุกคนเพราะว่าอะไรครับ อย่างที่เจสซี่โลมบอกครับว่า Wall Street ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ แม้ว่า เวลาจะผ่านไปแค่ไหนตลาดหุ้นตลาดเก็งกำไร มีแบบโอ้สินทรัพย์หน้าตาใหม่ มามากมายครับ generation ของคนนักเทรดเปลี่ยน แต่ว่า จิตใจมนุษย์ไม่เคยเปลี่ยน ดังนั้นความผิดพลาดพวกนี้นะครับ บอกเลยนะ มือใหม่ทำกันเป็นล่ำเป็นสันครับ แต่ถึงกระนั้นนะฮะบอกเลยว่า มันเป็นเพราะความเข้าใจผิดครับ แล้วมันก็เป็นเรื่องปกติครับ อย่าไปคิดว่า นี่เป็นจุดจบคุณฮะ แต่ให้มองว่านี่คือโอกาส นี่เป็นข้อมูลสำคัญ ของการปรับปรุงแก้ไขครับ นะ ถ้าคุณแก้ไขได้นะ ซึ่งนะฮะเล่มนี้บอกวิธีการแก้ไขฮะ ช่วยได้ครับนะฮะ คุณก็เป็นเหมือนทุกคนแล้วครับ มือใหม่ก็เป็นอย่างนี้ทุกคนครับ ถ้าคุณคิดต่างครับ คุณรู้เป็นจุดอ่อนนะ คุณ admit your suck เลยนะครับ จุดนั้นคือจุดเปลี่ยนสำคัญนะฮะ นะฮะ คุณนิชิตก็ยังมีการโพสต์ว่านะ ในช่วงเริ่มแรกเขานะฮะเขาก็มองหา the best trading strategy ครับ strategy ที่มันแบบ the best ครับนะ ไม่เคยแพ้เลยนะฮะ เป็น strategy ที่ชนะล้วนๆครับ ชนะรวดๆฮะ แต่ด้วยฮะ ด้วยความที่เขาต้องการแบบนี้ มันทำให้เขาหลงทางผิดครับ หลงทางผิดนะฮะ เพราะว่าแท้จริงแล้วทุก strategy ครับ มีทั้งข้อดีข้อเสียครับ มันไม่มีอะไรที่มัน perfect ครับ คุณจำเป็นจะต้องนะครับ จะต้องยอมรับความจริงให้ได้ แล้วก็มีการบริหารการเทรดฮะ เห็นไหมครับว่าในช่วงนี้ จุดเปลี่ยนสำคัญของการเทรดนะฮะ มันไม่ใช่การ หากลยุทธ์ที่มัน perfect หรอก แต่ว่าเรียกว่า mind shift ครับ เปลี่ยนแปลงเรื่องของมุมมองทัศนคติ ยอมรับ ความไม่ perfect ให้ได้ครับ แล้วก็บริหารจัดการการเทรดให้ดีที่สุดครับ ซึ่งประเด็นพวกนี้นะผมเขียนในทั้งเล่มนี้ครับ ทั้ง Trader's Journey ครับ แล้วก็ มากมายครับ ตั้งแต่เนี่ย ของผมฮะ <laughs> มีมากมายครับ ซึ่งผมว่าสำคัญและจำเป็นเพราะว่า เรื่องพวกนี้นะ คือถ้าไม่ศึกษาให้มากพอแล้วก็ไม่อยู่ในตลาดให้มากพอเนี่ยจะ อธิบายให้เข้าใจได้ยากครับ เพราะว่าเรื่องนี้ มันต้องมีทั้งประสบการณ์ครับ มีทั้งการเจอของจริงอธิบายให้คนเข้าใจในภาษาที่ เมาเข้าใจเมาเล่าให้เมาฟังครับนะฮะซึ่งงานผมนั้นจะเป็นงานเขียนแบบ ไม่ค่อยจะเป็นเชิง อักษรเท่าไหร่นะ วิชาอักษรเนี่ยแต่ว่าจะเป็นการเหมือนกับเขียนในแบบคำพูดมากกว่า ซึ่งทำให้ท่านเข้าใจได้ง่ายขึ้นในแบบที่เพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังเมาเล่าเมาฟังครับก็แนะนำนะครับอยากศึกษานะ ว่าเส้นทางนักเทรดเป็นยังไง แล้วฉันจะหาทางในการเอาชนะ จากการขาดทุนเนี่ย จากการหมดหวัง มาเป็นผู้ชนะที่สมหวังได้ยังไงผมว่างานเขียนผมช่วยคุณได้นะครับ ก็มีทั้งอีบุ๊กแล้วก็หนังสือเล่มนะหนังสือเล่มผมมีเพียงแค่7เล่มนะ มีขายที่เพจเสี่ยวบุ๊กแต่ว่าอีบุ๊กเนี่ย จะมีตอนนี้13นะครับแล้วจะมีไม้เรื่อยครับเพราะผมเขียนสนุกมากตรงนี้นะฮะ ขอบคุณท่านนะครับที่ให้การ support เป็นอย่างดีนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ